แกร่งจัดเลยค่ะ เว็บไซต์โลกจัดอันดับขุมกำลังกองทัพไทยขึ้นโพเดียมในอาเซียน ระดับโลกก็ไม่น้อยหน้าค่ะ Global Firepower นะคะ หรือว่า จี เอฟ พี ค่ะ รวบรวมข้อมูลด้านการทหารของแต่ละประเทศ และจัดอันดับประเทศที่มีความแข็งแกร่งทางทหาร ประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยคัดเลือกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศที่มีศักยภาพในการทำสงครามทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ และใช้ปัจจัยในการวิเคราะห์เปรียบเทียบกว่า หกสิบ ประการเช่นจำนวนหน่วยทหาร สถานะงบประมาณสนับสนุนกองทัพและทรัพยากร ตลอดจนความสามารถในการขนส่ง และภูมิศาสตร์ของแต่ละประเทศเป็นต้นค่ะ โดยได้จัดอันดับความแข็งแกร่งทางทหารของประเทศต่างๆทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอัปเดตวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยก็มีการพิจารณาจากศักยภาพในการทำสงครามผ่านทางบกทางทะเลและทางอากาศ โดยใช้ข้อมูลจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกซึ่งการจัดอันดับนี้ไม่รวมถึงศักยภาพนิวเคลียร์ แต่เน้นที่กำลังรบแบบดั้งเดิมและปัจจัยอื่นๆ เช่น กำลังพล อาวุธ ยุทโธปกรณ์ เศรษฐกิจ และภูมิศาสตร์นะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศที่มีความแข็งแกร่งทางทหารสูงสุดสิบอันดับแรกของโลกมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ สหรัฐอเมริกาค่ะ คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่สี่ ต้องบอกว่าคะแนนยิ่งต่ำหมายถึงศักยภาพยิ่งสูงนะคะ อันดับสองค่ะ เป็นของรัสเซีย คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปดแปด อันดับสามเป็นของจีนค่ะ คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปดแปด อันดับสี่ค่ะ เป็นของอินเดีย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปดสี่ อันดับห้านะคะ เป็นของเกาหลีใต้ ศูนย์จุดหนึ่งหกห้าหก อันดับหกค่ะ เป็นสหราชอาณาจักร ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปดห้า อันดับเจ็ดค่ะ ฝรั่งเศส ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดแปด อันดับแปดนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามเก้า อันดับเก้าค่ะ เป็นของตุรกี ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์สอง และอันดับที่สิบนะคะ เป็นของอิตาลี ศูนย์จุดสองหนึ่งหกสี่ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกค่ะ ด้วยคะแนนที่ ศูนย์จุดสี่ห้าสามหก ซึ่งแสดงถึงความสามารถทางทหารที่มั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน เป็นรองเพียงอินโดนีเซียนะคะ อันดับ สิบสาม ของโลก และเวียดนามอันดับ ยี่สิบสาม ของโลก ส่วนกัมพูชาอยู่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก และลาวอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ค่ะ แต่ถ้าหากจัดอันดับความแข็งแกร่งทางกองทัพเอาเฉพาะชาติในอาเซียนนะคะ จะได้ดังนี้ค่ะอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของอินโดนีเซียนะคะ คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าห้าเจ็ด อันดับสองเป็นของเวียดนามค่ะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สองสี่ ตามมาด้วยไทยนะคะ อันดับสาม ศูนย์จุดสี่ห้าสามหก ตามมาด้วยสิงคโปร์ค่ะ เมียนมา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย กัมพูชา แล้วก็ลาวค่ะ สำหรับประเทศรั้งท้าย สาม อันดับนะคะ ได้แก่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ตกเป็นของสาธารณรัฐแอฟริกากลาง ด้วยความยากจนข้นแค้นของประเทศเป็นอันดับต้นๆของโลกและการเมืองภายในที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชัน จนกลายเป็นรัฐล่มเหลวอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือสาธารณรัฐเบนินประเทศเล็กๆ ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกา ถูกจัดให้เป็นประเทศยากจนที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบห้า ของการจัดอันดับความแข็งแกร่งทางทหารปี สองพันยี่สิบห้า เป็นของภูฏานค่ะ เนื่องจากขาดเงินทุนและตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ดินแดนเล็กๆแห่งนี้กลับไม่ถูกรุกรานง่ายๆ เนื่องจากภูมิศาสตร์ตรงเทือกเขาหิมาลัยที่ยากต่อการยึดครอง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านมองว่าทรัพยากรที่จะได้รับนั้นไม่คุ้มค่าที่จะยึดครองค่ะ